เอาเลยครับทุกคนต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมากับอีกหนึ่งคลิปรีวิวในช่องเรานะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับทาง Maono เขาได้สนับสนุนเจ้าไมค์ตัวนี้มาให้ผมใช้แล้วก็ได้เอามารีวิวเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆหรือใครก็ตามเนี่ยที่อยากจะเข้าวงการ content creator หรือวงการ stream นะครับผมซึ่งมันจะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวไปรับชมกันครับ เจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Maono AU-902 หรือชื่อรุ่นของมันก็คือเจ้ารุ่น Fairy Lite ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มแกะกล่องกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูสรรพคุณแล้วก็สเปคของเจ้าไมค์ตัวนี้ที่เขาระบุไว้ข้างกล่องก่อนนะครับว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง เจ้าไมค์ตัวนี้นะครับมี pattern ในการรับเสียงหรือรูปแบบในการรับเสียงแบบ cardioid นะครับผม cardioid pattern เนี่ยจะเป็นการรับเสียงจากด้านหน้าตัวไมค์นะครับถ้าเพื่อนๆพูดเนี่ยเพื่อนๆต้องพูดจากด้านหน้าตัวไมค์นะครับอย่างต่อมาก็คือเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของการ plug and play นะครับผ่าน USB-C ก็คือการที่เราเสียบ USB แล้วสามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องลง driver อะไรทั้งสิ้นนะครับถือว่าดีมากไม่ต้องยุ่งยากนะครับทุกคนแถมเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับยัง support กับหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 ด้วยนะครับผมสำหรับการเอาไว้ฟังเสียงคนพูดนะครับถือว่าดีมากๆเลยส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกเรื่องขาตั้งเรื่องระบบปฏิบัติการที่มันรองรับนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องเจ้าไมค์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็สไลด์ออกมาเลยกระดาษค่อนข้างแข็งนะครับมันค่อนข้างที่จะแน่นอยู่ถึงว่าทำไมตอนจับกล่องรีวิวแล้วกระดาษมันไม่ลื่นแล้วก็ไหลออกมาแกะเสร็จก็เก็บนะครับผมจะไม่ทิ้งกล่องนะเพราะว่าผมเป็นคนชอบสะสมกล่องของที่ผมซื้อมาโดยเฉพาะรองเท้าแล้วก็พวกอุปกรณ์คอมนี่แหละส่วนตัวกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องกระดาษสีดำด้านแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับดูดีพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน ก็เปิดกล่องออกมาเลยครับ นี่นะครับผมพอเปิดออกมาแล้วนะครับเราก็จะเจอคู่มือการใช้งานเป็นอย่างแรกเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนกล้องมันโฟกัสหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมาดูในส่วนของคู่มือทีหลังนะครับ และทุกคนดูนี่ครับผมนะเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับแถมหูฟังที่เป็นแบบ in-ear มาให้ด้วยนะครับผมแถมพอร์ตของมันเนี่ยยังเป็นพอร์ตแจ็ค 3.5 ด้วยนะครับซึ่งสามารถใช้งานควบคู่กับไมโครโฟนตัวนี้ได้เลยนะครับผมไปหาข้อมูลมาแล้วคือเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีมูลค่า159 บาทนะครับซึ่งก็แถมมากับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้ด้วยคือดีมากๆเลยนะครับทุกคนสามารถเอาไปใช้กับไมโครโฟนตัวนี้หรือจะใช้กับพวกโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับผมนี่นะครับสำหรับเจ้าตัวไมโครโฟนและของภายในกล่องเนี่ยยังไม่หมดนะครับเพราะว่ามันมี accessory ด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าด้านในมันมีอะไรบ้างถ้าเดาก็น่าจะเป็นพวกน็อตพวก USB หรืออุปกรณ์ต่อแปลงอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวจะขออนุญาตเอาตัวไมค์ออกมาเลยแล้วกันนะครับ ตัวไมค์ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับผม อันนี้เป็นเพราะน่าจะรวมขาตั้งด้วยแหละใช่เพราะว่าขาตั้งเนี่ยมันเป็นเหล็กเลยนะครับค่อนข้างที่จะหนัก แต่เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ accessory กันก่อนนะครับว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยมี accessory อะไรมาให้เราบ้างเดี๋ยวผมจะเอาไมค์มาฝากไว้ที่น้องๆก่อนนะครับทุกคน จัดการเปิดมาเลยครับทุกคน นี่นะครับ มาดูกันครับอ๋อโอเค คือมันมีมาให้แค่สาย USB นะครับ เป็น USB Type C to USB Type A นะครับ นี่นะครับ Type C ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นพอร์ตที่สามารถหาใช้งานได้ทั่วไปในปัจจุบันนะครับ เพราะว่า Type C เนี่ยเป็นพอร์ตที่สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนมาใช้กันแล้วนะครับ ก็จะหันมาใช้ Type C กันหมดแล้วนะครับ โอเค ในส่วนของเรื่องตัวสายการเชื่อมต่อเนี่ย เดี๋ยวจะมีเรื่องให้พูดอีกแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวไมโครโฟนกันก่อนนะครับทุกคน ในส่วนของไมโครโฟนนะครับผมตั้งแต่ฐานรองด้านล่างจนมาถึงเหล็กด้านข้างที่เอาไว้เป็นตัวยึดในการหมุนเจ้าไมโครโฟนเนี่ยก็จะเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยนะครับทุกคน แล้วก็วัสดุของตัวไมโครโฟนนะครับผมเจ้าตัว body ของไมโครโฟนเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับลองจับดูแล้วเนี่ยเป็นพลาสติกที่พรีเมียมมากๆเลยนะครับถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคงจะคิดว่ามันเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมนะครับทุกคนแล้วตรงตูดของไมโครโฟนนะครับก็จะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเพราะว่าในตอนเวลาที่ผมหมุนไมโครโฟนอย่างนี้เนี่ยมันจะต้อง balance น้ำหนักนะครับผมให้เจ้าไมโครโฟนที่เป็นตัวรับเสียงเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ รวมๆแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในดีไซน์ของเจ้าตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะดีไซน์ออกมาให้เป็นในโทนดำด้านนะครับซึ่งดูแล้วมีความเป็น professional เหมือนกับไมค์ค่ายดังๆหลายเจ้าเลยนะครับต่อมาในส่วนการดีไซน์ของขาตั้งนะครับอันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะเพราะว่าขาตั้งแบบนี้เนี่ยเราสามารถปรับระดับของไมโครโฟนได้นะครับว่าจะให้มันก้มเงยเท่าไหร่แล้วด้วยวัสดุของตัวขามันเองแล้วนะครับผมใช้วัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆจะหมุนให้เป็น fidget spinner เนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกจากตัวฐานแน่นอนนะครับแต่ก็อย่าไปหาทำนะครับเดี๋ยวโดนตีมือแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับสำหรับการใช้ขาแบบนี้คือเจ้าไมโครโฟนเนี่ยมันจะห่างปากเรามากเลยนะครับมันจะทำให้เสียงของเราเนี่ยคุณภาพ drop ลงไปด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้สำหรับใครที่กำลังศึกษาเรื่องไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้เรื่องนี้กันดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้ผมจะเอาไมค์ตัวนี้มา test ในขาตั้งไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันจะทำให้ไมค์ตัวนี้เนี่ยใกล้ปากของผมมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะดึงประสิทธิภาพของเจ้าไมค์ตัวนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับแล้วนี่ครับทุกคนเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยซ่อนโลโก้ของ Maono เนี่ยไว้ด้านข้างของเจ้าไมโครโฟนนะครับถ้าเพื่อนๆทำการเอียงเจ้าตัวไมโครโฟนเนี่ยออกมาหาตัวเพื่อนๆเนี่ยเจ้าโลโก้ Maono ก็อยู่ด้านทางขวาของเจ้าตัวไมโครโฟนเลยนะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าไมค์ตัวนี้กันบ้างนะครับปุ่มฟังก์ชันของเจ้าไมค์ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด2ปุ่มนะครับปุ่มแรกที่ผมกำลังปรับอยู่เนี่ยก็จะเป็นปุ่มของ gain ไมโครโฟนนะครับผมจะเป็นปุ่มของตัว gain ไมโครโฟนนะไม่ใช่ปุ่ม volume ไมโครโฟนตัว volume ของไมโครโฟนเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้ด้านในคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม และเมื่อทำการกดปุ่ม gain ไปหนึ่งทีเนี่ยก็จะเป็นการปิดไมโครโฟนหรือ mute ไมโครโฟนนะครับเวลาที่เพื่อนๆพูดออกไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนๆนะครับและปุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มในการ control เสียงของตัวหูฟังนะครับเหมือนที่บอกไปว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ควบคู่กับหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 ได้ก็เจ้าปุ่มตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ควบคุม volume ของตัวหูฟังที่เสียบผ่านไมค์ตัวนี้นะครับ พูดถึงหูฟังไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังไมโครโฟนตัวนี้บ้างนะครับผมพอร์ตการเชื่อมต่ออันที่1เลยนะครับก็จะเป็นหูฟังเหมือนที่บอกกันไปว่ามันจะเป็นแจ็ค 3.5 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับผมซึ่งจะเป็นพอร์ต Power Connector นะครับผมที่จะจ่ายไฟให้กับเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็จะเชื่อมต่อผ่านสาย USB Type C ที่เขาให้เรามาเลยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถหาสายชาร์จโทรศัพท์ที่เป็น USB Type C to USB Type A หรือ USB 3.0 มาใช้ก็ได้นะครับ ขอแค่มันสามารถส่งข้อมูลได้ด้วยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนะครับมันก็ต้องมีความเสถียรในการจ่ายไฟด้วยนะครับ ถ้าสายเราไม่มีความเสถียรในการจ่ายไฟเนี่ยไมโครโฟนของเราเนี่ยอาจจะมีเสียงซ่าหรือเสียงช็อตในตอนใช้งานได้นะครับ แล้วในส่วนของเรื่องสายการเชื่อมต่อของไมโครโฟนตัวนี้ที่ผมบอกทุกคนว่าเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้เนี่ยผมพูดอย่างนี้เนี่ยคือบางคนสงสัยนะครับว่าคุณภาพของเจ้าสายเนี่ยมันไม่ดีเหรอมันไม่เสถียรเหรอจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลองดูความยาวของเจ้าสายตัวนี้นะครับ คือต้องบอกเลยว่าข้อเสียที่ผมไม่ชอบมากเกี่ยวกับเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องสายที่เขามีมาให้นะครับเพราะว่าเจ้าสายตัวนี้เนี่ยถ้าวัดจากการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบว่าจะเอามาใช้จริงจังเลยเนี่ยเจ้าสายที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าให้มาสั้นมากๆนะครับทุกคนโต๊ะผมเนี่ยมีความยาวประมาณ120เซนติเมตรนะครับเจ้าสายตัวนี้เนี่ยมาได้ประมาณ3ใน4ของโต๊ะผมเองครับทุกคนคือมันยังไปไม่ถึงเคสคอมหรือโน้ตบุ๊กที่ผมตั้งไว้เลยนะแล้วทางที่ดีในการใช้ไมโครโฟนด้วยแล้วเนี่ยไม่ควรต่อผ่าน USB Hub ด้วยนะครับทุกคน และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปประกอบเจ้าไมโครโฟนตัวนี้และทดสอบเสียงของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้กันนะครับทุกคนไปกันเลยครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตรงตูดของไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันไม่มีรูให้เราขันน็อตเข้าไปเพื่อที่จะนำไปต่อกับขาตั้งไมค์นะครับคือต้องบอกเลยว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆกับ hidden feature อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าในคู่มือที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกนะครับว่าเราสามารถหมุนตัวฐานที่เป็นขาตั้งไมค์เนี่ยออกมาได้นะครับแล้วทีนี้เราก็จะมีรูน็อตสลับกันนำไปต่อกับขาไมค์แยกนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยถ้าจริงๆผมไม่ลองหมุนดูเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะมีรูให้เราไปต่อกับน็อตแยกแบบนี้ แล้วก็นำมาใส่กับน็อตแปลงนะครับผมซึ่งน็อตแปลงเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับใน Shopee มีทั้งแบบเหล็กแล้วก็แบบพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับแบบเหล็กเนี่ยบอกเลยว่าหมดไวมากนะครับผมเลยได้แค่แบบพลาสติกมาพอมันแน่นแล้วก็นำไปประกอบเข้ากับตัวขาไมค์นะครับทุกคน เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งตัวขาไมค์เนี่ยทาง Maono เขาก็มีขายอยู่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของทุกอย่างไว้ในด้านล่าง description นะครับทุกคนถ้าเราเสียบ USB ไปแล้วนะครับผมจะมีไฟสีเขียวๆขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเรากด mute ไมค์ไปเนี่ยไฟสีเขียวก็จะเปลี่ยนเป็นไฟสีแดงนะครับแบบนี้เลย พอตัวไมโครโฟนใกล้ปากเราแล้วนะครับผมปรับระดับ gain ไว้ที่ 50-60% กำลังดีนะครับถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันอาจจะรับเสียงน้อยที่เยอะแล้วอาจจะรำคาญได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงของเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับทุกคน และนี่จะเป็นการ test เสียงของเจ้าไมโครโฟน Maono AU-902 ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชื่นชอบไมค์ตัวนี้กันบ้างหรือเปล่า 1 2 3 1 2 3 4 test 1 2 3 ตอนนี้ก็กำลังพูดอยู่ในระดับไมค์ volume ที่ 100% นะครับ แล้วก็เจ้าตัว gain เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% วัดจากสายตานะครับ เดี๋ยวผมจะลองลด gain ของไมโครโฟนแล้วค่อยๆพูดให้เพื่อนฟังนะครับ ระดับ gain อยู่ที่ 50% วัดจากตาเปล่านะครับ 1 2 3 1 2 3 4 test 1 2 3 1 2 3 4 ระดับ gain อยู่ที่ 30% นะครับวัดจากระยะสายตาเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน 1 2 3 4 test 1 2 3 4 ทดสอบเสียงคีย์บอร์ดที่ระดับ volume 100 และ gain 60% ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการใช้งานแบบปกติของเจ้าไมโครโฟน Maono AU-902 ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทดสอบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมคือการทดสอบตอนเล่นเกมนะครับว่าเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะสู้เอฟเฟกต์ในเกมได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เสียงพวกเสียง gain เสียง noise เนี่ยที่ผมปรับไว้ระดับ 60% เนี่ยมันจะกลบเสียงเอฟเฟกต์ในเกมหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับทุกคนและเกมที่เราจะใช้ test เสียงไมค์ตัวนี้ขนาดเล่นเกมนะครับผมจะมีเกมไหนที่ดีไปกว่า Counter Strike นะครับนี่นะฮะทุกคน ถามว่าทำไมถึงดีที่สุดเพราะว่าเจ้าเกมตัวนี้เนี่ย เสียงมันดังเหรอไม่ใช่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยโหลดไว้แค่เกมเดียว ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพยายามพูดให้มากนะครับทุกคนก็ได้ยินเสียงที่ผมปรับไว้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือปรับ volume ไว้ที่ 100% นะครับผมแล้วก็เจ้า gain ของตัวไมโครโฟนเนี่ยปรับไว้ที่ 60% นะครับกะจากระยะสายตาเหมือนเดิม บอททั้งนั้นเลยโอ้โหคนไปไหนกันหมดเนี่ย เจอบอทอีกแล้ว บอทเยอะมากตอนนี้คนยังเข้ามาไม่เต็มนะครับเพราะว่าพอดีว่าเกมเพิ่งเริ่ม อะไรวะเมื่อกี้คนเหรอนึกว่าบอท <laughs> มันยิงกูไม่โดนกูยิงมันไม่โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีไก่ด้วยเหรอ Dust 2นี่มันมีอ๋อใช่มันเป็น deathmatch นะครับ Dust 2ถ้าเป็น Dust 2แบบธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีไก่ บอทอีกละ อยากยิงคนว่ะ Under Tunnel นี่คนแน่คนแน่ตรงนี้คนแน่ นี่ God Reflex เช่นมันอมตะอยู่ โอ้กระสุนหมดบอทแฮง โอเคไอ้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ได้อยู่นะเออ ได้เลยแหละได้เลยแหละ <laughs> แตกก็ประมาณนี้นะครับเสียงของเจ้าตัว Maono AU-902 ในระดับ volume 100% แล้วก็ระดับ gain เนี่ยอยู่ที่ 60% นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนเสียงผมตอนเล่นเกมเนี่ยเวลาที่ฟังควบคู่ไปกับเสียงเอฟเฟกต์เสียงยิงเสียงเท้าในเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเสียงของเจ้าไมค์ตัวนี้ที่ทุกคนได้ฟังกันไปและก่อนที่เราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียของเจ้าไมค์ตัวนี้กันนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Maono ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนเจ้าไมค์ตัวนี้มาให้ผมได้ใช้แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Maono จริงๆนะครับที่ส่งตรงไมค์ตัวนี้มาจากประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วสำหรับใครที่ไม่รู้จักแบรนด์ Maono นะครับแบรนด์ Maono ก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำอุปกรณ์เกี่ยวกับงานสตูดิโองาน production ที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงไมโครโฟนมิกเซอร์หูฟังอะไรพวกนี้นะครับในส่วนราคาของเจ้าแบรนด์ตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับเมื่อเทียบกับคุณภาพระดับ professional ที่เขาให้เรามาก็เรียกได้เลยนะครับว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นในวงการ content creator หรือวงการสตรีมเมอร์เนี่ยแล้วกำลังลังเลว่าพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับจะใช้ของยี่ห้ออะไรดี Maono ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่จะทำให้การเริ่มต้นของเพื่อนๆเนี่ยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เมื่อเทียบกับคุณภาพที่เขาให้มานะครับ มาดูกันในส่วนข้อดีของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับข้อดีอย่างแรกเลยที่ผมชอบไมค์ตัวนี้เนี่ยคือคุณภาพเสียงของมันเนี่ยเวลาที่เราพูดไปแล้วเนี่ยบุคลิกของเสียงเราเนี่ยจะเป็นเสียงที่ใสมากนะครับอาจจะออกแหลมเล็กน้อยนะครับอันนี้ซึ่งถ้าใครชอบเสียงแบบใสๆเนี่ยเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ทุกคนมากเลยนะครับ และข้อดีอย่างที่ 2 ของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับคือราคาที่สามารถจับต้องได้ง่ายมากๆเลยครับซึ่งใครที่อยากซื้อไปใช้แล้วมีงบประมาณที่จำกัดเนี่ยเจ้าไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับโดยราคาของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนจากราคาเปิดตัว 3,299 บาทแถมทางร้าน Maono เนี่ยยังเป็นร้านมอลของ Shopee ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆรอใช้โค้ดลด 10 10 หรือ 11 11 เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ไมค์ตัวนี้ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับซึ่งก็จะลดเหลือแค่หลักพันต้นๆเท่านั้นนะครับทุกคน และข้อดีข้อที่3นะครับอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยก็คือฟังก์ชันการใช้งานของมันนะครับทุกคนซึ่งเราสามารถปรับ gain ผ่านปุ่มควบคุมที่มีอยู่หน้าไมโครโฟนได้เลยนะครับเหมือนที่ทุกคนได้ดูกันไปแล้วก็สามารถควบคุม volume ของตัวหูฟังนะครับที่เสียบผ่านตัวไมโครโฟนได้ด้วยอันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับอันนี้ผมจะพูดสรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งข้อเสียอย่างแรกที่ผมไม่ชอบมากๆเกี่ยวกับเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสายที่เขาให้มาเหมือนที่ผมได้บอกไปก็คือมันสั้นมากๆนะครับในการใช้งานจริงเนี่ยสายนี้แทบจะไม่เป็นประโยชน์เลยนะครับต้องหาสายแปลงสายอย่างอื่นเนี่ยมาเพิ่มความยาวให้กับเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ส่วนข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้อาจจะเรียกว่าข้อเสียไม่ได้ให้เรียกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าโทนเสียงของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้นะครับเป็นโทนเสียงที่ออกไปในทางที่ค่อนข้างที่จะใสๆแล้วก็อาจจะแหลมนิดหน่อยนะครับใครที่ชอบ character เสียงที่แบบทุ้มๆหน่อยเจ้าไมค์ตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ทุกคนในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่เหลือทุกคนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับและเพื่อนๆชอบเสียงของผมในไมค์ตัวไหนมากกว่ากันนะครับระหว่างไมค์ตัวเก่าที่เป็น Razer Seiren Mini กับเจ้าไมค์ Maono AU-902 ตัวนี้ซึ่งไมค์ที่ผมใช้อัดรีวิวครั้งนี้แล้วก็ใช้พูดอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Razer นะครับใครอยากจะให้ผมใช้ไมค์ตัวไหนในการเล่นเกมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ตรงด้านล่างคอมเมนต์กันเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะรออ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปรีวิวเจ้าตัวไมโครโฟน Maono AU-902 หรือ Fairy Lite ตัวนี้นะครับแล้วเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันศุกร์นี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ